พ่อแม่แม่กันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่กันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนครับที่อยู่กับซันโจสาลินครับ ทางบันแดงคันนี้มีใครเอาหรือยังเด้ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซันโจสาลินครับผมเดี๋ยวเราเดินทาง กลับบ้านนะครับทางบันแดงคันนี้ มีคนเอาแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรา เดินทางกลับบ้านกันนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนครับที่ เข้ามาอยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอมินนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ ช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันนะครับผมช่วยเข้ามา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับดันดันหนึ่งพันไลค์กันนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม คุณเอมินนะล่ะ ท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับผมที่ ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับผมอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยขอบคุณพี่เอไอเองนะขอบคุณ เอมิน่ารัก ท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับผมอย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับผมมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้